เชื้อโคโรนาไวรัสโรคระบาดที่ส่งผลกระทบไปทั่วโลก และพรากชีวิตคนทั่วโลกมากกว่า 4,500,000 คน โดยจังหวัดพะเยาเองก็ได้รับผลกระทบจากโรคระบาดนี้เช่นกัน ซึ่งตัวเลขผู้ติดเชื้อในจังหวัดพะเยามีมากกว่า 1,600 คน และมียอดผู้เสียชีวิตทั้งสิ้น 7 คน
ครับผมนายกุลศรีนะครับเป็นรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพะเยาเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลดอกคำใต้ครับหลังจากที่มีการระบาดในพื้นที่กรุงเทพมหานครเราต้องรับคนพะเยาของเรากลับประมาณ 1,300 กว่าคนที่รักษาที่เราประมาณ 1,500 กว่าคนกำลังรักษาที่โรงพยาบาลเหลือแค่130 กว่าคนกลับบ้านไปละ 1,400 กว่าคน
ซึ่งทางจังหวัดเองก็มีมาตรการควบคุมโรคตามมาตรการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคติดต่อโคโรนา
หนึ่งคือเราก็ทำการปิดสถานบันเทิงผับบาร์สองคือมาตรการควบคุมร้านอาหารของเรายังให้กินในร้านได้ส่วนพวกฟิตเนสสนามกีฬาก็ยังเปิดให้ตามปกติส่วนโรงเรียนเราให้อิสรภาพในการประเมินของเขาว่าเขาประเมินตัวเองว่าเขาผ่านมาตรการการควบคุมตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขที่กำหนดไหมถ้าเขาผ่านและคิดว่าสถานการณ์ตอนนี้เปิดได้ก็ให้เป็นในส่วนการตัดสินใจของตัวโรงเรียนเอง
การคัดกรองถือเป็นอีกหนึ่งมาตรการควบคุมโรคที่สำคัญและต้องแน่นหนามากเพียงพอ เพราะเรียกว่าเป็นด่านแรกในการควบคุมผู้เสี่ยงติดเชื้อจากสถานการณ์อื่นๆ
ผมมาจากอำเภอพานจังหวัดเชียงรายครับไม่เป็นครับคนติดไม่ถึง30คนยังไม่เป็นสีส้มครับไม่มีครับผมไม่เจอครับมีแต่ด่านตำรวจ
มาจากจังหวัดเชียงรายครับ จุดคัดกรองเท่าที่ผมเห็นเป็นเหมือนคล้ายๆว่าจะเป็นด่านที่ไม่มีคนครับ
เนื่องจากพะเยาเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นพื้นที่จังหวัดผ่านบางทีเราจะไปกักตัวเขาหมดไม่ได้เพราะเขาบอกเขาไม่ได้เดินทางเข้ามาในพะเยาแต่ถ้าสมมติว่าเมื่อไหร่ที่ตัวผู้เดินทางเองบอกว่าจะเดินทางเข้ามาในจังหวัดพะเยาเราก็จะให้เขาสแกน QR code ว่าไปพื้นที่ไหนและอยู่กี่วันเพื่อที่ประมวลว่าเคสไหนที่เราต้องตามไปดูว่าต้องกักตัวกี่วันกี่วัน
วัคซีนเองก็สำคัญเช่นกัน เพราะถือว่าเป็นการควบคุมและหยุดการแพร่ระบาดเชื้อโรคได้ดีที่สุด
บุคลากรทางการแพทย์ก็เป็น priority แรกๆที่เราให้ความสำคัญในการฉีดวัคซีนลำดับต่อมาก็จะเป็นผู้ที่ทำงานในพื้นที่ที่เสี่ยงเช่นตามร้านอาหารศูนย์ราชการหรือห้างสรรพสินค้าต่อมาก็จะเป็นประชาชนคนทั่วไป
ซึ่งบุคลากรทางการแพทย์เองก็ถือว่าเป็นบุคคลที่สำคัญอย่างมากในสถานการณ์เช่นนี้ ดังนั้นการจัดสรรวัคซีนและอุปกรณ์ป้องกันให้แก่บุคลากรทางการแพทย์นั้นถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่ง
บุคลากรทางการแพทย์คนไหนที่เขาประสงค์ที่จะได้รับวัคซีนอะไรเราก็จะจัดให้ตามความต้องการเพราะว่าเรามีวัคซีนพออยู่แล้วส่วนอุปกรณ์ PPE หรือแมสเรามีเพียงพออยู่ครับ
ด้วยยอดผู้ติดเชื้อมากกว่า 200 ล้านคนทั่วโลก ซึ่งถือเป็นตัวเลขที่มีจำนวนไม่น้อย แต่ในจังหวัดพะเยาเองก็มีสถานการณ์ที่ดีขึ้นมากนับตั้งแต่การแพร่ระบาดในช่วงแรก ทีมข่าวสาขาการสื่อสารสื่อใหม่ รายงาน